ในสังคมโบราณจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าใครเป็นไพร่หรือว่าทาส คนโบราณเดินกันขวักไขว่ชะไม้ตาดูแป๊บเดียวก็รู้สถานะว่าใครเป็นไพร่อยู่สังกัดใด แล้วก็ใครเป็นทาส ไพร่ก็จะมีการสักเล็กที่ข้อมือ ส่วนทาสก็จะตีตราด้วยเหล็กร้อนนาบที่ใบหน้า เมื่อเปลี่ยนแผ่นดินเป็นราชการก็อาจจะมีการเปลี่ยนสังกัด ก็สักที่ข้อมือใหม่ อาจจะเปลี่ยนข้าง ใครที่มีรอยสักมากก็บ่งบอกถึงความเก๋า และการผ่านโลกหลายสังกัด และหลายราชการมาอย่างโชคโชน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาการสักเล็กหมายหมู่ ก็ทำเฉพาะไพร่สังกัดหลวงนะครับของกรมรักษาพระองค์ และกรมล้อมพระราชวังเท่านั้น ส่วนไพร่หลวงกรมอื่นๆ และก็ไพร่สมสังกัดมูลนายไม่มีการสักเล็ก แต่จะทำบัญชีนะครับเป็นทะเบียนพลหรือว่าหางว่าว บอกชื่อที่อยู่และก็สังกัดเป็นสำคัญ ส่วนกลางก็จะเก็บไว้ที่กรมพระสุรสวัสดี ซึ่งดูแลเรื่องทะเบียนพลสำหรับเรียกเกณฑ์การแรงงาน แล้วก็ทำสำเนาอีกฉบับให้กับมูลนายเก็บไว้ประจำตัว แต่การทำทะเบียนพลก็มีข้อเสียก็คือเมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าข้าศึก ตัวมูลนายที่ล้มตายแล้วก็ทะเบียนพลที่สูญหายทำให้ไพร่กระจัดกระจายพลัดนายจำนวนมาก จนทางการไม่สามารถทราบจำนวนที่แท้จริง และก็ไม่สามารถเรียกไพร่กลับมาใช้ในราชการได้อย่างเต็มที่ ทั้งในยามสงบและก็ยามสงครามนะครับ ดังนั้นในสมัยกรุงธนบุรีก็มีพระราชกำหนดออกมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับ ให้สักนามเมืองและก็ชื่อมูลนายลงไว้ในข้อมือไพร่ ซึ่งหมายความว่าไพร่หลวงและก็ไพร่สมทุกคนจะต้องถูกสักชื่อตนเอง ชื่อเมืองที่ตั้ง ภูมิลำเนา และก็ชื่อมูลนายที่สังกัดอยู่ ลงบนแขนข้างซ้าย เช่นนายมีเมืองลพบุรี หลวงยกกระบัด โดยจะโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าหลวงกองสักออกไปหัวเมือง เพื่อสักเล็กเดิมและก็คนข้อมือขาวไว้เป็นกำลังแก่ราชการ ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งนะครับ ก็โปรดเกล้าให้สักเล็กใหม่อีกครั้ง โดยในครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยนไปสักแขนขวาแทนแขนซ้าย แล้วก็สักสืบต่อกันมาทุกรัชกาลเป็นประเพณีที่จะต้องทำเมื่อผลัดเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ ถ้ารัชกาลนะครับ ก่อนสักท้องแขน รัชกาลต่อมาก็สักแขนหลังมือ ถึงรัชกาลต่อไปก็กลับไปสักท้องแขนอีก จนเลิกสักนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า นอกจากไพร่หลวงและก็ไพร่สมที่ต้องสักแล้วชายฉกรรจ์อื่นๆ ที่ไม่ได้รับราชการเป็นขุนนางหรือว่ามีเชื้อสายพระราชวงศ์ต้องถูกสักเล็กทั้งหมด เป็นมหาดเล็กในกรมเจ้านายก็สักว่ามหาดเล็ก เป็นทนายขุนนางก็สักว่าทนาย เป็นทาสเชลยก็สักว่าเชลย คุณป้าของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเป็นนางละครรำก็ถูกสักสามจุดกลางหน้าผาก นั่นอาจเป็นรุ่นสุดท้ายที่มีการสัก ทุกอย่างถูกยกเลิกนะครับ ภายหลังการเลิกทาสแบบเด็ดขาดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ